คัลแลนครั้งนี้เราจะไปไหนกันดี
ไปได้ทุกที่มี AIS ห้าจี
โอ้จริงๆทุกที่ได้เหรอ
อืม
โอ้ ว้าว
พี่จองโกโก้ไปดิ
คัลแลน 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 อ่า ตกใจมากที่นี่ที่ไหน
โอ้ ถ้ำลึกขนาดนี้ AIS ห้าจี เข้าถึง
เก่งมาก ว้าว
โอ้ ทะเลสวยส่งคลิปให้เดนดูแล้วนะกว้างขนาดนี้สัญญาณยังครอบคลุมพี่จอ
ว้าว สูงมาก
เน็ตก็ยังแรงมาก สวัสดีจูดี้
ที่นี่สูงมาก
จริง AIS ห้าจี พี่จองคิดว่าไปไกลแค่ไหน
จริงๆไปได้ไกลมาก ไปสะดุดเลย
เอ ไอ พอย และของกินได้เต็มเลย จะถึงแล้ว
โอ้โอ้โอ้ คอลเลนไปไหนกันต่อดี
เหนือใต้ออกตกไปให้หมดทุกที่เลยดีไหม
ดีมาก
ลึกสูงกว้างไกลไปได้สุด
อุ่นใจไม่อยู่กับ AIS ห้าจี
จริงๆอุ่นใจทั่วไทยเน็ตแรง AIS ห้าจี